สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราสาวบ้านตะกูใหม่แล้วนะคะ มีเพื่อนๆที่เมืองไทยเพื่อนที่สนิทกันและเพื่อนไม่สนิท และคนในหมู่บ้านเราก็ถามเราว่า ไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงทำไมถึงได้ผัวฝรั่งทำไมถึงได้สามีฝรั่งนะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยมาจากบอกว่าเราเจอสามีฝรั่งได้อย่างไรนะคะเริ่มแรกเริ่มเดิมทีเลยคือเราทำงานโรงแรมนะคะ แถวสุขุมวิทนะคะ ก็เป็นแหล่งเที่ยวแหล่งฝรั่งอยู่แล้วนะคะ เป็น reception ทีนี้ด้วยความที่เบื่องานโรงแรมนะคะ เพราะว่าทำงานเป็นกะมีเช้าบ่ายดึก เราก็เลยไม่อยากทำแล้ว ทีนี้ย้ายจากงานโรงแรมมาทำงานวีซ่า service ก็อยู่ในเพลินจิต ก็อยู่ในถนนสุขุมวิทเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนร้านแปลเอกเราทำงานร้านแปลเอกสารนะคะวีซ่า service ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นตึกเก่าๆที่ยังไม่เป็นตึกใหม่ณปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อ 13 ปีที่แล้วเพราะว่าเราแต่งงาน มาอยู่กับแฟนก็ 13 ปีแล้วนะคะ ก็คือ 13 ปีที่แล้วยังเป็นตึก แล้วก็ สถานทูตอังกฤษแผนกยื่นวีซ่าก็อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้แยกแผนกยื่นวีซ่าไปที่อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เห็นฝรั่งตลอด เห็นคนไทยที่แต่งงานมีสามีฝรั่งมีแฟนฝรั่งตลอดเลย เพราะว่างานของเรานะคะเป็นเอเจนซี่ที่รับยื่นวีซ่าเดินทาง วีซ่านะคะก็คือวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานวีซ่าลูกติดตามแม่นะคะ ทุกอย่างที่บริการ service ให้กับผู้หญิงที่มีแฟนเป็นฝรั่งใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราเจอผู้หญิงไทยที่เขามากับฝรั่งที่เขามีแฟนเป็นฝรั่ง ด้วยความที่งานของเราก็ service พวกเขา เราได้สัมภาษณ์พวกเขาสัมภาษณ์พวกเขาเพื่อที่จะไปยื่นวีซ่าเพื่อที่จะไปตอบคำถามกับเจ้าหน้าที่สถานทูต การที่เราคลุกคลีกับชาวต่างชาติ และก็คลุกคลีกับผู้หญิงที่เป็นแฟนชาวต่างชาติเหล่านั้น มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออเราก็อายุ 30 กว่าแล้ว เราก็ยังไม่มีแฟนเราอยากมีแฟนต่างชาติเหมือนเขาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปหาแฟนที่ไหนดี เราจะไปเจอที่ไหนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราและเพื่อนๆของเราที่ทำงานในออฟฟิศเราก็เลยใช้วิธีด้วยการเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่คือที่มาว่าเจอแฟนได้อย่างไร เราเจอแฟนทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์นะคะ ก็คือเว็บไซต์หาคู่พูดตรงๆนั่นเองค่ะ เราก็สมัครของสองเว็บไซต์ เราเข้าไปสมัครผู้หญิงนี่รู้สึกว่าจะไม่เสียตังค์นะคะ ผู้ชายเขาจะมีแบบเป็นระดับของเขาผู้ชายก็จะมีทั้งไม่เสียตังค์และเสียตังค์คือค่าสมัครในเว็บไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอ่ยชื่อเว็บไซต์นะ เราสมัครเว็บไซต์ของไทยอันหนึ่ง แล้วก็สมัครเว็บไซต์ของยุโรปอันหนึ่งนะคะ ทีนี้สมัครเว็บไซต์ของไทยก็มีฝรั่งเขาก็เข้ามาดูเราก็เลือกดูแล้วเราก็ไม่เจอใครไม่ถูกใจใครหมายถึงว่าเราคุยกันไปคุยกันมาสมัยนั้นนี่ยังไม่มีมือถือยังไม่มีสมาร์ทโฟน ยังไม่มี iPad iPod เมื่อ 13 ปีที่แล้วนะคะ มันจะมีอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ แล้วเราจะมีอินเทอร์เน็ตก็คือมีอินเทอร์เน็ตแต่ในที่ทำงาน ในที่ทำงานเราคุยไม่ได้เพราะเรายังทำงานอยู่ แล้ววิธีการคุยการสื่อสารกับแฟนเรากับผู้ชายที่เราเจอทางอินเทอร์เน็ตนี่เราก็เลยไปอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มันมีเต็มไปหมดเลยเต็มทั่วประเทศไทย ชั่วโมงละ 10 บาท เราก็เข้าไปคุยเข้าไปเล่นเข้าไปดูนะคะ แล้วทีนี้แฟนที่เราเจอณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้เจอที่เมืองไทย ในขณะที่เราทำงานวีซ่า service นะคะ เราก็อกหักกับแฟนคนก่อน อกหักรักคุดเศร้ามากเลย แล้วเพื่อนของเรานะคะเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะ เอ่ยชื่อก็ได้ว่าพี่วันนะคะ เพราะเขามีพระคุณกับเรา พี่วันเป็นคนที่เราสนิทกันคบกันมาตลอดตั้งแต่ ไหนแต่ไรตั้งแต่ทำงานเป็นdirect sale ด้วยกันมาเมื่อก่อนนะคะ เขามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก่อนเราแล้วนะคะ เขามาอยู่ได้ 7 ปีแล้วพี่วันมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่วันก็เลย เชิญเรามาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ให้เพื่อนของพี่วันเป็นผู้การันตีเรามาสวิตเซอร์แลนด์นั่นเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางมาต่างประเทศ บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำงานวีซ่า service มาสวิตเซอร์แลนด์ได้เหรอเราทำงานกับเจ้านายของเราคือทำแบบสบายๆหมายความว่าเราลามาสวิตเซอร์แลนด์มา 3 เดือน แล้วเราก็สามารถกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมนะคะ เจ้านายนายจ้างเราเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ทีนี้ด้วยความอกหักรักคุดนะคะ ก็เลยพี่วันก็เลยพามาที่สวิตเซอร์แลนด์มาเที่ยวเราก็ยังเล่นอินเทอร์เน็ตหาคู่อยู่ อย่างที่เราบอกไปแล้วว่าเราทำงานกับฝรั่งทำงานกับชาวต่างชาติ เห็นผู้หญิงไทยมีแฟนฝรั่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออเราอยากมีบ้างเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คือเราตั้งใจอยากมีว่างั้นคือ เราก็เลยใช้วิธีหาในอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็สมัคร ทีนี้พอเรามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเราก็ยังติดต่อติดต่อไปติดต่อมา ผู้ชายที่เราติดต่อมีทั้งคนอเมริกา คนสวีเดน คนประเทศอะไรก็ได้ คือสเปคของเราเราอยากได้ฝรั่งที่พูดภาษาอังกฤษ เพราะเราพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วตอนนั้นเราใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องอยู่นะตอนนั้นที่ทำวีซ่า service เราก็เลยคิดว่าถ้าเราได้ผู้ชายประเทศอื่นนะคะ เราก็จะต้องไปเรียนภาษาเพิ่มไปเรียนภาษาของบ้านเขาคือเราไม่อยากเรียนแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราอยากได้มันจะไม่ได้ เราจะได้ในสิ่งที่ตรงข้ามเสมอ ผลสุดท้ายเราก็มาสวิตเซอร์แลนด์เราก็คุยอินเทอร์เน็ตไป ผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาก็ผู้ชายเยอรมัน แฟนเราณปัจจุบันนี้ที่เราแต่งงานแล้วก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนตอนนี้แหละค่ะ เขาก็เป็นชาวเยอรมัน แต่สเปคเราตอนแรกเราบอกว่าเราไม่ชอบผู้ชายเยอรมันเลย ไม่อยู่ในสเปค เวลานั่งแชทนั่งคุยกันทางอินเทอร์เน็ตเราจะตอบคำถามคุยกับผู้ชายคนอื่น ผู้ชายคนนี้ก็ปล่อยให้เขารอรอคือแบบไม่อยู่ในความรู้สึกเราอะไม่ได้อยู่ในใจเราว่าเขาคือคนที่ใช่เพราะเขาไม่ได้อยู่ในสเปคในอะไรเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเออผลสุดท้ายคนที่เราไม่ชอบกลับคนเป็นคนที่ติดตามเราตลอดแล้วดูแลเราตลอดแล้วเราก็บอกว่าเออเราอยู่บาเซลนะ ผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนนั้นปัจจุบันว่า ถ้าคุณอยากมาพบฉันก็มาสิไอเราก็พูดไปอย่างนั้นแหละไม่คิดว่าผู้ชายจะมาหรอกเพราะว่าใครจะไปคิดว่าผู้ชายอยู่สตุตการ์ทจะขับรถมาบาเซลสวิตเซอร์แลนด์เนาะเออไปกลับตั้ง6 ชั่วโมงไม่คิดว่าเขาจะมา แต่แล้วเขาก็มาเจอกันครั้งแรกเออก็ดีก็พูดคุยกันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วจนเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ครบ3เดือนก็ 90 วันเราก็บินกลับไปเมืองไทย ในระหว่างที่เราบินกลับเมืองไทย เราก็มาทำวีซ่า service ต่อก็ยังคุยติดต่อกับผู้ชายที่เป็นแฟนเราทุกวันนี้แหละติดต่อกันไปติดต่อกันมา เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาหาที่เมืองไทยนะมา1เดือนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เรากลับสวิตเซอร์แลนด์แล้วตอนนั้นปี 2006 อยู่ 3 เดือนแล้วเราก็กลับเมืองไทย แล้วก็เขาก็กลับไปหาไปเที่ยวด้วยกัน 1 เดือน ก็พาเขาไปที่บ้าน เราก็รู้สึกว่าน่าจะใช่เนื้อคู่นะ คือความรู้สึกมันบอกเหมือน sense มันบอกว่าน่าจะใช่เนื้อคู่คนนี้น่าจะใช่ เพราะคนอื่นที่เราคุยคุยมาไม่มีใครกล้าแต่งงานสักคนมีแต่คนแบบว่ากลัวการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขากล้าที่จะเอาเรามาเที่ยว เราก็บอกว่าโอ้ฉันจะไปได้เหรอวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนเยอรมัน ฉันทำให้ลูกค้านี่ผ่านน้อยมากเลยนะเขาบอกว่าเธอผ่านเธอผ่านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำวีซ่าให้เรามาหลังจากที่เที่ยวด้วยกันที่เมืองไทย1เดือน ก็มาอยู่กับเขา3เดือน เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนวีซ่าท่องเที่ยวเขาการันตีเราทุกอย่างนั่นแหละแฟนเรา เสร็จแล้วพออยู่ครบ3เดือนเขาก็บอกว่ากลับไปนี้กลับไปเมืองไทยคราวนี้ก็ไปทำวีซ่าแต่งงานมานะ เราก็ถามเขาว่าเอ้าคุณแต่งงานกับฉันเหรืออะไรนี้คุณตัดสินใจดีแล้วเหรอเขาว่าดีแล้วไปทำวีซ่าแต่งงานมา ก็เลยแต่งงานอยู่ด้วยกันมาจน 13 ปี ตอนนี้ลูกก็ย่าง 11 ปีแล้ว นี่แหละค่ะคือที่มาว่าเราเจอแฟนฝรั่งได้อย่างไรนะคะ ก็คือเจอทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือกระจ่างแล้วนะคะหมายถึงว่าชัดเจนดีแล้วว่าเราเจอกันทางเว็บไซต์นะคะ ตอนนั้นก็นั่งคุยกันทางอินเทอร์เน็ตคาเฟ่มีค้อนคอกป๊อกป๊อกเมื่อไหร่เธอจะตอบฉันมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุยตอนนั้นก็สนุกดีนะลองดูนะ ถ้าใครอยากมีก็อันนี้ไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะ สวัสดีค่ะ